มันยังไม่ได้เกี่ยวมันไม่จบเนี่ย
นี่คือตารางค่าใช้จ่ายบางส่วนในการทำนาปีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของนางทุเรียนสารคน ชาวนาจังหวัดนครสวรรค์ ที่นำสมุดบัญชีออกมาให้ทีมข่าว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สองหมื่นคือห้าพัน
ได้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดค่าใช้จ่ายระหว่างรอผลผลิตจากการทำนาปีจำนวนสิบเจ็ดไร่
ตอนนี้อยู่ห้าหมื่นกว่าแล้วที่ ที่อื่นเขาพันห้านะ
นางทุเรียนอธิบายว่า
เก็บ
ลักษณะค่าใช้จ่ายในการทำนาปี
เกี่ยวอย่างเดียวถ้ารอเกี่ยวปุ๊บถ้าฝนตก
ในแต่ละพื้นที่จะไม่แตกต่างกันมากนัก
เราก็ต้องดูดน้ำออก
แต่ส่วนตัวยอมรับว่าค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน
ถึงหน้าเกี่ยวเนี้ย เจอฟ้าเจอฝน
ต้องลงทุนสูงกว่าในอดีต และจากบัญชีรายจ่ายที่นางทุเรียนบันทึกไว้ สิ่งหนึ่งที่ทีมข่าวตกใจนั่นคือ ค่าเช่าที่นาที่เกษตรกรจะต้องไปแย่งนาจากนายทุน ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ นั่นหมายถึงว่าถ้าใครเช่านามากก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น หลังจากนั้นเมื่อได้พื้นที่ในการทำนา เกษตรกรจะมีค่าใช้จ่ายเริ่มที่ค่าไถนาจำนวนสามครั้ง ต่อการทำนาปีหนึ่งรอบ ค่ายากำจัดศัตรูพืชและฮอร์โมนจำนวนสองครั้ง ค่าปุ๋ยเคมีจำนวนสองครั้ง และเมื่อผลผลิตพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว จะมีค่ารถจ้างเก็บเกี่ยว และค่าจ้างเข็นข้าวจากแปลงนาไปโรงสี นั่นหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายที่ทีมข่าวประเมินรายจ่ายการทำนาปีของนางทุเรียนจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสอง บาท และเมื่อหักลบกำไรจากการทำนาแล้ว ส่วนตัวเชื่อว่าจะเสมอตัว
ก็มารอบปีเนี้ยตกปีที่แล้วก็ยังอยู่ที่หมื่นหนึ่งนะปีนี้มาอยู่ที่หกพัน ก็ถือว่าหกพันนี่เสมอตัวเลยไม่เหลือ ไอ้ที่ลงทุนไปกับค่าเช่าอะนะ ไม่เหลือแล้ว
ค่าใช้จ่ายที่เราไปหมดหนักๆอะค่ะส่วนใหญ่ไปหมดกับค่าใช้จ่ายอะไรคะ
ค่าเช่ากับค่าปุ๋ยค่าปุ๋ยค่ายาอะไรเงี้ย ถ้านาเช่าจะหมดไปก็ค่าเช่าค่าปุ๋ยค่ายาซะมาก ลดต้นทุนเหรอ
หรือว่าจริงๆแล้วเราก็ควบคุมมันอยู่แล้ว
นี่ก็ลดสุดๆแล้ว ถ้าเพี้ยไม่กวนอะไรไม่กวนนี่ก็ไม่อยากจะลงทุนอะไรไปมากกว่านี้แล้ว อยากจะทำแล้วก็ได้เกี่ยวเลยโดยที่ไม่ต้องฉีดไม่ต้องคุ้มไม่ต้องค่าอะไรเงี้ยแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกใครทำก็ต้องเจอแบบเนี้ย
ทำความสะอาดเขาก่อน
ขณะเดียวกัน ชุติศรยิ้มสิริวัฒนะ เจ้าของโรงสีเพชรภูมินทร์เปิดเผยว่าส่วนตัวคลุกคลีอยู่กับชาวนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เห็นการเปลี่ยนแปลงของราคาข้าวมาอย่างต่อเนื่อง ยืนยันว่าโรงสีไม่ได้กดขี่ราคาซื้อขายข้าวกับชาวนา เนื่องจากโรงสีและชาวนาต้องทำงานร่วมกัน
โรงสีจะไปแกล้งชาวนาผมในในความคิดนี้ผมไม่เห็นด้วยนะเพราะโรงสีอ่ะจะอยู่ได้มันก็ต้องมีข้าวเปลือกจากชาวนา ถ้าโรงสีไปแกล้งชาวนาแล้วโรงสีจะเอาอะไรมาสีล่ะครับ ราคาในการซื้อข้าวเปลือกกับชาวนาแต่ละวันมันก็ขึ้นอยู่กับกับว่าราคาขายในตลาดข้าวสารน่ะว่าวันนี้เขาซื้อขายกันราคาไหน มากกว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าโรงสีจะกลั่นแกล้งเกษตรกรอย่างเดียวครับ
ทั้งนี้นายชุติศรยังระบุเพิ่มว่าตลาดข้าวเปลือกไทยเป็นอาชีพที่ต้องทำเป็นวงจร ถ้าขาดใครไปตลาดข้าวไทยก็จะไม่สมบูรณ์ โดยจะเริ่มที่ชาวนาเป็นผู้ผลิตข้าวเปลือก เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวจะเลือกว่าจะนำข้าวไปขายที่ไหน ซึ่งมีทั้งสถาบันเกษตรกร ตลาดกลางข้าวเปลือก ผู้รวบรวมท้องถิ่น หรือโรงสีข้าว ซึ่งส่วนมากจะนำไปขายให้กับโรงสีข้าวโดยตรงหลังจากนั้นโรงสีจะแปรสภาพข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร แล้วส่งขายให้กับนายหน้าหรือหยง ที่จะมารับซื้อข้าวสารจากโรงสี เพื่อจะกระจายรายได้ไปยังพ่อค้าขายส่งในประเทศ และขายส่งออกต่างประเทศ เครือมาศพรหมสา ข่าวจริงสปริงนิว รายงาน